แม่ไม่ต้องไปนี่มันถึงแม่ล้ม ใหญ่อยู่นะแม่เนาะได้
อืม
แต่ว่ามันมันมันไม่ไอ้นี่มั้ง มันยังไม่รวมมันนี่มันยังแตกกันอยู่มั้งเนาะ
เดี๋ยวมันก็มา
ถามหาแต่นี่กันอยู่เนี่ยปีนี้ไม่เข้าไม่เข้า เข้าดึกมั้งนะแม่เนาะ
เวลามันเทขยะแม่ก็คอยมาดูอยู่เรื่อย
ปกติเราจะเอาตรงนี้
ใส่หล่นไปหลายตัวอยู่
อืม อยู่ที่จะมองเห็นกัน
พ่ออยู่นู่นตัวหนึ่งมันตก
ไหน
ตรงที่เรานั่งอะ
ไม่เจอแล้วแม่ได้แกงแน่
อาเจนบอกให้แม่ยายแกงส้มหน่อไม้อะพรุ่งนี้
มันง่ายกว่าไอ้แหนี่นะแม่แหได้
เออไม่ต้องมานั่งปลด
อืม พอแหได้เราต้องไปใช้ครีมตัดใช่ปะ
อืม
อืม
เราไม่เจอฝูงเล็กนานๆทีเจอได้แกงเลย
ตรงนี้ก่อนเลย เดี๋ยวมันก็มา
มีติดเสาด้วยเดี๋ยว มีแรงไหม ลงแบบสุ่มไก่อะแม่
อืม
จะเหวี่ยงยังไงวะ
เออเรียบร้อย มันแยกฝูงกันอยู่
เข้ามา
มันแยกฝูงกันอยู่
อยู่มั้งพี่ถึงที่ว่าทันปะ
อยู่มันคันคัน
มันไม่ไม่เร็วเหมือนน้องปลากระบอกเนาะ
อืม ถ้าเองน่ะไปอยู่ข้างล่างมันก็เยอะ ถ้าดึงนี้กลัวมันหลุด
ใช่
เออเองปีนลงไปข้างล่างเลย
เอาอีกแล้วเหรอ กายกรรมอีกแล้วเหรอ
อืม
ผมชม
เราทำดีๆ มีโทรศัพท์เปล่า
ไม่เก็บไปหมดเลย ของดีกินลำบากเนาะแม่เอ้ย กินง่ายๆเนาะ
อืม
หาพ่อแล้วอ๋อ
ฝูงพอๆกับเมื่อกี้ เสาไว้กว่าเสาหาย บางโดนหัวไม้ไง พอกับเมื่อกี้
ยายยายส่อง ยายส่องปลาให้หน่อย
ลาไปสิ ไปเลย เอาไปเลย
เออ
หลุดหมดแล้วมั้ง
หลุดไปหลายตัว
รอทำไม
เออ
โอ้แขนก็สั้นขาก็สั้น
อะไรมึงไฟฉายอีบ้า
หนี ปล่อย
เออ หืม มึงอะไรมีตังค์นะมึงมีตังค์มันไม่ยอมถอยมึงหรอกนะ มีตังค์ไม่ยอมแพ้มึงหรอกนะ แม่มึงทำหลุดไปหลายตัว
ตายไหมน่ะพ่อหอยมะระ
เปลือกมัน
อ๋อ
ไม่เขายืน มันลอยแล้วแทนที่จะเอาขึ้นเขารอผม ได้มั่งปล่อยมั่งแม่
มันแยกฝูงแล้วนะ
ยังไม่นั่นน่ะมั้งเดี๋ยวมันก็มาอีกมั้งแม่
มันแยกฝูง
นานๆทีมาเหรอ
อืม ปีละครั้ง ฤดูนี่แหละน้ำแห้ง ไม่ได้หากินง่ายๆยาก